สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาฝึกว่ายน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มว่ายกันเลยค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเรายังว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาฝึกแล้ว วันนี้พี่เปรี้ยวมาว่ายฝึกว่ายน้ำด้วยกันนะคะ ทุกคนเห็นเสื้อสีม่วงไหมอันนั้นแหละค่ะทุกคนพี่เปรี้ยว ตอนนี้ครูก็กำลังให้ฝึกตีขาก่อนนะคะ ครูก็ให้ตีขาแบบนี้เลยค่ะ แต่หนูชอบท่าต่อไปมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะท่าที่หนูชอบก็คือได้ลอยตัวเหมือนปลาดาวแบบนี้เลย ที่จริงเราลอยตัวได้เพราะว่าโฟม ท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนท่าอะไรอะ่ะ มันเป็นเหมือนลอยโฟมอะทุกคน แต่ยังไม่ต้องตีขานะคะ ครูก็จะจับตัวเราไว้แบบนี้เลย
ก่อนนะคุณครูจะผลักไปหาขอบสระนะ ดูขอบสระอยู่นี่ใกล้ๆก้มหน้าอย่าง
ดูพี่เปรี้ยวสิคะทุกคน พี่เปรี้ยวก็นั่งรออยู่นะคะ
ตัวหนึ่งสองสามครับไป
ตอนนี้ครูก็กำลังให้เราไปถึงขอบสระนะคะ แต่ว่าเราเก่งอยู่แล้วนี่ทุกคน เราก็ไปได้แล้วนะคะ
ก้มหน้าขาชิดกัน
มาดูกันค่ะว่าหนูจะทำได้ไหม นี่ หนูก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทางกลับกันเลยนะคะ เมื่อกี้เรามาฝั่งนู้น ต่อไปเราก็จะกลับไปที่เดิมนะคะทุกคน แบบนี้เลย เราก็เงยหน้ามาหายใจได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนใกล้ถึงแล้ว คือเหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก็สนุกมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็รอที่สระแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาดูกัน อุ้ยทุกคนเราไปแล้วโอ้ยไม่ใช่ปัด <laughs> คนนั้นปัดนะคะทุกคนเรามองผิด โอเคต่อไปครูก็ปล่อยให้เราว่ายเองได้แล้วนะคะ และการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ อันนี้เราก็กำลังใช้ท่าจรวดนะคะครูบอกว่าใครที่หมดลมหายใจหรือว่าว่ายไปไม่ได้แล้วให้หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ใครไปถึงขอบสระตรงนั้นก่อนชนะเลยค่ะทุกคน ทุกคนลองทายมาสิคะว่าใครจะชนะเรานะคะมุยหายใจแทบที่จะไม่ทันเลยค่ะ และเสียงนกหวีดก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบว่ายกันเลยค่ะทุกคน อันนี้เราก็สามารถมาหายใจในน้ำได้นะคะ เราดูว่ายเร็วสุดๆไปเลยค่ะทุกคน หรือว่าเราจะเป็นผู้ชนะนะ ปิ่นจะชนะหรือเปล่าคะทุกคน มาลุ้นกันเลยดีกว่านะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เฮ้ยทุกคนรู้แววเลยปิ่นชนะแน่นอนค่ะ และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะก็คือหนูนั่นเอง ตอนแรกอะหนูก็นึกว่าจะมีคนแซงไปแล้วนะหันกลับมาอีกทีไม่เจอใครเลย อันนี้เราก็กำลังลอยโฟมอยู่นะคะ ตีขาไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ครูก็ให้ไปถึงขอบสระเลยนะคะ ไกลมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถเงยหน้าขึ้นมาหายใจได้นะคะ แต่ว่ามันดูเหนื่อยมากๆเลยนะคะทุกคน นึกว่าเราจะตกซะแล้ว ยังไงเราก็เก่งอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องไปให้ถึงขอบสระเลยค่ะ
โอ้พี่ปัดสู้ๆนะ
และแล้วเราก็ถึงขอบสระนะคะทุกคนเหนื่อยสุดๆไปเลย แต่สุดท้ายเราก็ทำได้นะคะ เราเก่งไหม เดี๋ยวเราก็ตัดภาพไปดูปัดกันเลยค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วค่ะ พุ่งมาอย่างแรงเลย คุณครูก็รอรับนะคะ แล้วอะไรเอ่ย เราก็มาอยู่ที่ที่ลึกอีกแล้วนะคะสระลึก โอเคแล้วก็ ไปเลยค่ะ จริงๆแล้วก็เก่งเท่าปิ่นเลยนะคะทุกคน ตอนตีขาเหนื่อยสุดๆไปเลยค่ะทุกคน แต่ดีนะคะเนี่ยที่มีคุณครูคอยดูแลเราก่อนนะคะ ไม่งั้นเราคงที่จะจมน้ำไปแล้วค่ะทุกคน นี่ก็ใกล้ถึงขอบสระแล้วนะคะทุกคน คุณครูก็ให้เราทำต่อแบบนี้เลย ทุกคนคะเราก็ต้องหยุดนิดหน่อยนะ เพราะว่าคุณครูบอกว่าเราตีขาไม่เร็วทำให้ขาเราจมนะคะ คุณครูก็เลยบอกวิธีนะ ว่าให้ตีขาแรงๆค่ะ และคุณครูก็บอกนะคะว่าตอนที่เราเงยหน้า เราเงยหน้านานมากเลยนะคะ คุณครูก็อธิบายนะคะ เรื่องที่เราจมนะ ส่วนปิ่นก็ดูงงสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนพอคุณครูอธิบายเสร็จคุณครูก็ให้เราพุ่งไปอย่างนี้เลยค่ะโอ้ยเกือบชนเพื่อนแล้วนะเนี่ย โอเคนะคะทุกคนปัดก็ถึงสักที อันนี้พี่เปรี้ยวก็ถึงตาพี่เปรี้ยวแล้วนะคะ พี่เปรี้ยวก็พุ่งไปเลยค่ะทุกคน แบบนี้เลยนะคะ โอ้ เราก็กำลังยืนดูอยู่ตรงขอบสระนะคะ และแล้วก็จบกับการฝึกว่ายน้ำของพวกเราแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก็สนุกมากๆด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เราก็กำลังว่ายน้ำให้ดูเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เราพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย